พี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้เดินทางมาตำบลบ้านแร่อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์เพื่อจะเข้าร่วมงานแห่เทียนเข้าพรรษาของตำบลบ้านแร่เพราะตอนนี้ขบวนแห่ก็จะเข้ามาสู่วัดบ้านอากวงตอนนี้ขบวนแห่ก็นำโดยท่านนายกบ้านแร่นะครับได้นำคณะมาและก็มีนักเรียน นะครับหลายๆโรงเรียนที่ขึ้นตรงต่อตำบลบ้านแร่ได้จัดริ้วขบวนแห่เข้ามาสู่วัด อากลวงนะครับตอนนี้ เทียนพรรษาก็อยู่บนรถคันนี้นะเทียนพรรษา ตอนนี้เราก็ได้เดินทาง เกือบจะเข้าวัดนะตอนนี้จัดเตรียมริ้วขบวนนะครับที่จะเดินทางเข้าสู่วัดนะครับ ตอนนี้ก็จะมีนักเรียนนะครับนักเรียนโรงเรียนบ้านอะไร
โรงเรียนบ้านบึงบ่ออุ่นค่ะ
ฮะ
โรงเรียนบ้านบึงบ่ออุ่นค่ะ
โรงเรียนบ้านบึงบ่ออุ่นนะครับเนี่ยคณะครูอาจารย์ นำนักเรียนนะครับเพื่อที่จะนำเทียน แห่เทียนพรรษาเข้าสู่วัดบ้านอังกรวงวันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็มาเก็บบรรยากาศในช่วง เช้าๆนะครับตอนนี้ก็อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ ครับตอนนี้เราจะได้ทีมงานมาเก็บบรรยากาศ ครับติดตามได้พี่น้องกับทีมงาน Kon Surin Tamdee วันนี้เรามาเก็บบรรยากาศนะครับ
ขยับมาเรื่อยๆครับขยับมาเรื่อย
ดีวันที่ 9 ของเดือนกรกฎาคมวันนี้ผมมากับทีมงานท่านนายกบ้านแร่ ตำบลบ้านแร่อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ วันนี้ท่านก็ได้มาร่วมกิจกรรมงานบุญแห่เทียนเข้าพรรษาวันนี้ปีนี้บ้านแร่จัดก่อนเขาเลย ที่อำเภอก็มีบริจาคโลหิตของเหล่ากาชาดแต่วันนี้ท่านนายกท่านออกมาทำกิจกรรม กับชุมชน คนของประชาชนที่แท้จริงครับเดี๋ยวมีอะไรก็ สอบถามท่านนายกได้เลย นะครับวันนี้เราก็ได้เดินทาง เข้ามาร่วมขบวนแห่ ด้านนู้นเป็นการสนุกสนานของลูกหลานของเรานะครับ เด็กนักเรียนในตำบลบ้านแร่นะครับท่านก็ คุณครูได้นำพานักเรียนมาทำกิจกรรม นะครับการแห่เทียนเข้าพรรษา หน้าตาสดใสไหมพี่น้อง คนตั้งใจทำงานก็เป็นเรื่องปกติ จิตใจดี
คนทำงานครับคนทำงาน
คนทำงานจิตใจดี หน้าตาผ่องใสไม่เหงาไม่เครียด
ขอบคุณครับโอ๊ตครับตลกบานน้องพี่เลย ขอบคุณใจเจริญแนวเนอะ
รถนี่ตั้งนี้แหละ
กระปกาบาทางกระบอกเนียงเฮยกระปกาต้องเนียง ជ្រូកអសូតក៏អោយបងចូលលី យ៉ាងក៏អោយបងចូលលី កញ្ចេកអើយ កញ្ចេកស្វាត កញ្ចេកហយ៉ា
มาเลย
ยิ้มหน่อย
วันนี้จะสัมภาษณ์ครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee ตอนนี้ขบวนแห่เทียนพรรษาของท่านนายกบันแร่ได้เดินทางเข้ามาสู่วัด บ้านอากรัวไปที่เรียบร้อยท่านนายกวันนี้รู้สึกว่าจัดเป็นขบวนยิ่งใหญ่มาก ได้ถามชาวบ้านเราวันนี้ก็มีความสุขมากมีอะไรจะฝากผ่าน Kon Surin Tamdee เชิญเลยครับท่านนายกครับ
ครับก็วันนี้ครับตำบลบ้านแร่ของเราก็ มี กิจกรรมนะครับ เกี่ยวกับแห่เทียนเข้าพรรษาของวัดตะกลัวนะครับ เพื่อ ทำให้ เอกลักษณ์ของตำบลบ้านแร่ยังสืบทอดต่อไปนะครับ ก็มีประชากรแล้วก็มีชุมชนมีโรงเรียนนะครับ ช่วย สนับสนุนแล้วก็ร่วมกันในการแห่เทียนวันนี้นะครับ ด้วยงบประมาณอันเล็กน้อยนะครับ10,000 กว่าบาทก็ไม่สามารถที่จะจัดอะไรยิ่งใหญ่ได้มากมาย แต่ด้วยพลังของประชาชนในตำบลบ้านแร่เรา เขาเรียกว่าสามัคคีกัน แล้วก็ทำเพื่อ ชุมชนเพื่อตำบล ครับก็อันนี้ก็ต้องขอฝากไว้ว่าการทำงาน เหมือนเดิมปกตินะครับ ผมเป็นคนทำงาน ในเรื่องส่วนตัวก็เรื่องส่วนตัวนะครับ แต่ผมตั้งแต่ผมเป็นนายกมาเนี่ย ผม2 โมงเช้าผมถึงอบตทุกวันนะครับ แล้วก็การทำงานของผมเนี่ย ทางชุมชนเขาเข้าใจแล้วก็เขายอมรับเกี่ยวกับการทำงาน พ่อแม่พี่น้องในตำบลบ้านแร่ของเราเนี่ยถือว่า เขาเปิดใจว่าเรื่องเขาแยกแยะเองนะครับในเรื่องของ เรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องการทำงานนะครับ
ครับวันนี้เราก็ได้ รับ การ บรรยายของท่านนายกท่านได้ระบายความในใจและการทำงาน แต่ท่านเป็นคนทำงานเหมือนไปโรงเรียน8 โมงเช้าถึงที่ทำงานอาจจะเลยนิดหน่อยนะครับ ไปถึงก่อนเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีครับเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศให้ท่านนายกบันแร่วันนี้นะครับ ท่านได้ทำบุญกับชุมชน ชุมชนวันนี้มีความสุขมากเราได้ไปสอบถาม เดี๋ยวเราไปดูกันในวัดครับท่านนายกเชิญด้านในวัดเลยครับเชิญเลยครับ
ช่วงนี้ก็
บันเต้
ครับที่ทางมหาธนาการมหาอานก็บอกว่า
หนองเนี่ยนะ
ให้แห่ก่อนครับเพราะว่า
การทำงานของผมไม่เคยผิดพลาด เนาะ
ทุกท่านก็นักเรียนทุกท่านก็ได้ มาถึงก่อนนะครับครับเชิญครูบาอาจารย์ก็ถ่ายรูปกับ นักเรียนนะครับ
เขาจะภาพถ่ายกับชาวบ้านยืนด้านในด้านในยืนด้านใน เขา
วัน อะไรพี่วัน
นะครับจะจัดเรียบร้อยแล้วตั้งไว้เพื่อรองรับคุณพ่อคุณแม่ในเทียนเข้าพรรษาในปีนี้นะครับ
เดี๋ยวก็ ขอบคุณ ทำบุญ คือว่าวันนี้เราทำบุญร่วมกันก็ได้บุญกุศลกลับบ้าน ไป หา ญาติพี่น้องและครอบครัว นะครับ เราทำบุญแล้วก็ต้องได้บุญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตภะคะวันอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัม อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชา มาสารติสา เทวมานันตานังพุทโธ สุขโตลมกวิโตอนุตตรังปุริสตมาสารโตภะคะวันติตวังสังโฆภะคะวะตาธัมมังสันติติโกอาคาลิโกเอหิโกเอ หิโก โตยังยะปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆิติปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยติตังจัตตาริปุริสยุคานิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุจุโย
คุณทำงานคุณทำงาน
อนัต ตรังปุญญาเทตังโลกัสสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยติตังจัตตาริปุริส